พี่สองวันนี้อยู่กับพี่สองและน้ำหอมทั้ง 5 ขวดของเรา วันนี้อยู่กับเน็ตไอดอลภาคทะเล
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องสอง CCHANATT เนาะ
ได้
CCHANATT คืออะไรคือชื่อจริง
ชื่อจริงค่ะชื่อจริงชื่อนัชชา
อ้าวแล้วทำไมเป็นชนะ
แต่ว่าตอนตั้งอินสตาแกรมคือนัชชามันเยอะมากไง
อ้า
ใช่แบบอยากเป็นดาวต้องห้ามซ้ำ
ว เป็นเทคนิคการตลาดที่ดี
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คือความจริงแบบว่ามันจะต้องเติมจุดเติมอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วเราแบบไม่ชอบเราก็เลยลองเอาคำมาสลับกันใช่
อืม อ๋อโอเค plain ๆดีกว่า
ใช่ใช่
วันนี้ได้น้องสองมาจะมาคุยกันเรื่องน้ำหอม
ครับผม
background นิดนึงคือน้องสองจริงๆไม่ได้ชอบน้ำหอมอะไร
ใช่
ไม่ได้ใส่ใจมากแล้วกันใช่ไหมฮะแล้ววันนี้ก็จะมาแชร์กันคือพี่ก็เตรียมมาแบบ5ตัว
ใช่ใช่ใช่
ค่อนข้าง ใช้ง่าย
ใช้ง่ายอ่ะ
ใช้ง่ายแล้วก็ครบทุกโอกาสแล้วก็จะมาลองดูว่าน้องสองชอบไหมที่พี่เตรียมมา
อ่าได้ค่ะ
ไม่ต้องกังวลใดๆเลยครับความรู้ว่าจะมีไม่มีเพราะพี่ก็มีนิดเดียว
<laughs> โอเคได้เลยได้เลย
โอเคเริ่มจากบ้านที่ง่ายที่สุดเห็นน้องสองเพิ่งลงรูปเองจากบ้านโจโลลอนดอนใช่ฮะก็สองตัวที่เป็นแบบเหมือนถ้าจะ
อืม ใช่ ใช่
starter ก็ต้องอันเนี้ยก็คือ
อ่า
English Pear Freesia กับ Woodset Sea Salt เคยดมทั้งคู่ป่ะ
อ่ายังเลย
อ้าวงั้นวันนี้แหละขออนุญาต Woodset เนี่ยได้ทั้งผู้ชายได้ทั้งผู้หญิงพี่เลือกตัวนี้มาเพราะว่าน้องสองเนี่ยเป็นเหมือนไอคอนของภาคทะเล
โอ้โหไม่ขนาดนั้น
ใน perception ของพี่ไงพี่ก็เลยเนี่ยมันเป็นน้ำหอมไปทะเล
อ่า
พี่ขออนุญาตฉีดใส่น้องสองได้ไหมครับ
ได้ ได้เลยค่ะชี้ใส่มาเลยค่ะ
ตรงนี้นะครับ
อ่า
สวัสดีสักพักหนึ่งมันเป็นน้ำหอมที่ให้โน้ตแบบนี้เขาเรียกโน้ต aquatic ครับคือเราได้กลิ่นแล้วเราจะรู้สึกสบายไม่ได้เย็นจนถึงขนาดแป้งตางู
อ๋อ เย็นเย็นสบายสบาย อ่าอันนั้นเย็นไป <laughs> อันนั้นเย็นไป
มันจะเป็นน้ำหอมแบบสดชื่นนิดหน่อย
อ่า
แต่มีความ aquatic คือเราดมแล้วมันจะเป็นแบบโทนสีฟ้าๆนึกถึงน้ำทะเลหอมแบบ
เอ้ย ใช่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  หอมแบบ
เบาๆไม่ทำร้ายใคร feel good
ใช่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 หอมแบบ feel good
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้มันจะไม่สาวจ๋า
อุ๊ยหอม อ่าใช่มันไม่หวานจนเกินไปใช้ได้แบบทั้งห่ญิงทั้งชายเนื้อหอมมากเลยพี่ไป
ใช มันเป็น fruity เด็ดบิดหน่อย
อ่า
อย่างเงี้ยชอบไหมครับ
ไอ้อย่างนี้ได้ชอบเพราะสองไม่ชอบแบบหวานหวานมากอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอเค แปลว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าได้เดี๋ยวตอนหลังเราค่อยมาให้คะแนนกัน
ได้ อ่าได้
อันนี้ตัวแรกนะครับ Woodset and Sea Salt ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลยคิดว่าน่าจะคนน่าจะรู้จัก
อ่ะ
คือใครก็ตามเข้าไปบ้านโจโลลอนดอนก็จะเจอ Woodset Sea Salt ก่อนเลยหรือไม่ก็ English Pear and Freesia
อ่า
อันนี้จะมีความเป็นผู้หญิงและมีความหวานมากขึ้นไปอีก
ขึ้น อ่าโอเค
ซึ่งเหมาะกับสอง
อ่าได้แต่ขอลองขอลองไม่เชื่อต้องลอง
ซึ่งเหมาะกับสองเหมือนกัน จุ๊บ
ปึ้มปึ้มปึ้ม
อันเนี้ยผู้หญิงขึ้นมาหน่อย
โอ้ผู้หญิง
เป็นเหมือนกับ
เดรสชมพูมาเลยไหมคะเดรสชมพู
เป็นเหมือนคุณหนู
อ่าต้องเรียก
ดูแบบแพงๆหน่อย
อ่าต้องเรียกน้องสองเรียกสองอย่างเดียวไม่ได้ฉีดอันเนี้ยต้องน้องสอง
ไม่ ต้องเรียกคุณสอง
คุณสอง <laughs> โอเค
คุณน้องสองหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่เป็น
คุณน้องสองแต่หอม
ถ้าอยู่ในละครไทยให้เห็นภาพก็จะเป็นลูกเด็ก spoil รวยหน่อยแล้วก็มีคนถือกระเป๋าไปโรงเรียนให้อ่ะ
อ่า เป็นลูกคุณพ่อคุณแม่
ไปมหาลัยแล้วมีคนขับรถมาจอดรออ่ะ
อ่าโอ้เห็นภาพเลยค่ะ
อย่างนี้ชอบไหมอันนี้มันจะเป็นผู้หญิงขึ้นมาอีกหน่อย
อ่าแต่หอมหอมหอม แบบละมุนละมุนหน่อยละมุนสาวผมรอนอะไรอย่างเงี้ยละมุน
ละมุนนะมันเป็นแบบละมุน เก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งให้คะแนนนะครับอันนี้จากบ้านแรก
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอเค โอเค
Jo Malone London คิดว่าใครก็รู้จักสองกลิ่นนี้ ต่อมาก็จะเป็นบ้านลูกรักของพี่นั่นคือ Tom Ford
โอ้ ลูกรักเลย
อันนี้เนี่ยเป็นโน้ต ดูจากขวดก็จะเป็นสีโน้ตแบบผู้หญิงผู้หญิงแต่อันนี้พี่ใช้ด้วย
อ่าผู้ชายก็ใช้ได้
คือ Tom Ford มันเป็นยูนิเซ็กครับคือผู้ชายจะใช้กลิ่นผู้หญิงผู้หญิงจะใช้กลิ่นผู้ชายได้หมด character แบรนด์เขาก็จะออกเป็นผู้หญิง
อ่า
smart รวยหน่อย แต่กลิ่นเนี้ยจะไม่แก่
โอ้ อ่าอุ้ยวันนี้ไม่ได้ใส่เพชรมาพี่ไปฉีดได้ไหม
ใช้ง่าย ไม่เป็นไรตรงไหนดีครับฝั่งนู้นไหม
<laughs> อ่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตรงนี้นะ
ป๊อกโอเค โหวันนี้หอมทั้งตัว
เป็น floral โน้ตเนี้ยคือโน้ตดอกไม้ floral มีความสดสว่าง
อืม
สดชื่น ไม่เย็นจัดเช่นกัน
อันนี้แบบ feel แบบสาวแบบในทุ่งอ่ะสาวในทุ่งดอกไม้อ่ะ
แพงขึ้นมาอีกหน่อยมันจะไม่หวานเท่า
ใช่ใช่
English Pear Freesia ที่เมื่อกี้ แต่ว่าตัวนี้จะมีความแบบมีแพงน่าค้นหา แล้วก็ไม่เวียนหัว
เออ
และติดทนดีมาก performance ดี
performance อ่าแต่หอม
performance ดีมากติดทนดีกระจายตัวก็ดี
อืมหอม
อันนี้หอมไปหมดหอมไปหมด
หอมพูดได้คำเดียวว่าหอม
<laughs> หอมไปหมดเลย
โห โหถ้าให้คะแนนคือปวดหัวเลยนะ
ตอนนี้เปรียบเสมือนว่าน้องสองโดนแบบรุมอ่ะ ตอนนี้สามกลิ่นแล้วเริ่มจะเวียนหัว
ใช่ ใช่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 โหแต่หอมจริงๆ
ฉะนั้นเราต้องอาศัยจังหวะนี้ไปต่อเลยครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ยังไม่ต้องให้คะแนนนะจ๊ะ ต่อมาเนี่ยเริ่มมา อันนี้เขาเรียกว่า niche น้ำหอม niche อันนี้จะมาเป็นน้ำหอมดีไซเนอร์
อ่า
ถูกแบ่งออกเป็นอย่างนี้น้ำหอมดีไซเนอร์จะเป็นแบรนด์ที่ทำหลายๆอย่างครับ แล้วก็มา
อืมอ๋อ
ทำน้ำหอมให้มีให้ครบครบลายแล้วกันแต่พวกน้ำหอม
อ่า อ๋อ
niche จะเป็นที่ทำแต่น้ำหอมแต่คำถามคือแล้ว
อืม
Tom Ford ทำไมเป็น niche Tom Ford จะมีอยู่2ลายลายแพงกับลายถูกไอ้ลายขวดลักษณะแบบนี้เรียกว่า private blend
อืม
แม่ตั้งใจแบบหา perfumer มาเพื่อทำน้ำหอมแพงๆ
โอ้
ต่อมาคือ Yves Saint
ยิบแสง
อันนี้น่าจะเคยเห็นแต่อาจจะไม่ขวดวิบวับแบบนี้
อ่า
Yves Saint Black Opium มีอยู่ 3 รุ่น
อืม แล้วขวดเขาดูเซ็กซี่มากเลยอะ
ใช่ขวดนี้คือวิบวับเพิ่งออกใหม่เพิ่งออกใหม่
วิบวับอ่าตรงไหนดีฮะ
อันนี้จะมีความรุนแรงนิดหน่อย
รุนแรงค่ะอ่าได้ค่ะ
ฝั่งนี้ก็ได้ครับ ขออภัยนะครับ
ครับ อืม
เป็นผู้หญิงที่มีความสดชื่นและแอบแซบ
โห อืม
เป็นน้ำหอมแอบแซบ
โห
มันผสมด้วยหลายโน้ตทั้ง spice ทั้ง fruity
feel แบบเดินผ่านแล้วต้องหันอะหันมองอะ
ต้องหาอันนี้เป็นน้ำหอมแบบ damage แรง
อืม
damage แรงคือเดินผ่านแล้วแบบ
เออใช่แบบนั้นเลยใช่
เตะเตะเราพุ่งอ่ะพุ่งไอ้พวกนี้เป็นน้ำหอมไม่พุ่ง อันเนี้ยน้ำหอมพุ่งไว้แบบ
พุ่ง
ไปสู้รบอ่ะเราจะต้องไปสู้รบสมมติเราจะต้องไปอยากไปทะเลไม่ต้องใช่ไหมไปทะเลใช้พวกนี้สบาย
อ่าใช่ใช่
หรือไปเดทวันเบาๆกลางวัน
อือฮึ อ่าฮะ
ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไปกลางคืน
กลางคืนเออใช่
ร้านที่เป็นแบบดินเนอร์
น้ำหอมสู้รบ <laughs> เห็นภาพเลย
ต้องสู้รบคือเราจะให้ผู้ชายหรือคนที่เป็นคู่เดทเราเนี่ยหันไปมองผู้หญิงคนอื่นไม่ได้
อือฮึ
เราจะต้องใช้น้ำหอมพุ่งเพื่อดึง concentrate เขาให้อยู่กับเราตลอดทั้งคืนไอ้น้ำหอมแบบนี้แหละมันเลยถูกเรียกว่าเป็นเหมือนจัดอยู่ใน
อื ม
category ของน้ำหอมไปเดท
อืม
หรือเป็นน้ำหอมตกผู้
โอ้โห น้ำหอมแบบเกี่ยวอ่ะน้ำหอมแบบใช้ไว้เกี่ยว
เออใช้หวังผล
อ่าใช่น้ำมันพรายไม่ต้องแบบใช้น้ำหอมใช้น้ำหอม
ไม่ต้องน้ำมันพายเชิญเลย เชิญป้ายหน้า
<laughs> เกิดไปหน้า
มีแค่นี้พอแล้ว
หุยหอมมากหอมมาก
เป็นไง
เนี่ยยังไม่วางแขนเลยอะถ้าทุกคนเห็นก็คือยังไม่วางแขนสักที
มาก็เป็นช่วงมึนๆอย่างเงี้ยก็มาขวดสุดท้าย
โอ้โห มาค่ะ
Dolce Gabbana The Only One
โอ้โห
2 อันนี้เป็นรุ่น2
อ่า
ออกมาใหม่นี่ทำมาเพื่อน้องสอง
เฮ้ย
The Only One 2
<laughs> อ๋อ
ทำมาเพื่อน้องสองนะใช่
เพื่อนน้องเอง
มันคือรุ่นใหม่ล่าสุดครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยขวดจะเป็นสีดำจะเป็นตัว
อืม
Intense แล้วก็จะเป็น
อือ
The Only One รุ่นแรก ก็อันนี้เป็น The Only One ที่ใช้ง่ายขึ้นมาหน่อย จะไม่แบบหนักมาก เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่ม
อ่า
แล้วอยากใช้น้ำหอมที่มีลักษณะดึงดูด
อ่า
damage แรงๆ attention จากคนรอบข้างแรงๆ ตัวนี้ก็จะเหมาะ
อืมโอ้อันนี้ก็จะแบบ
นะ ยังไงแล้วยังไงแล้ว
ไม่รู้จะดมตรงไหนก่อนเลยหอมมาก
ใกล้ๆเคียงกันอ่ะพี่ว่าสองตัวนี้มันจะแบบใกล้เคียงกันแล้วแต่วาระโอกาส
ใช่ใช่แต่สองคนรู้สึกว่าใกล้
แต่ว่าตัวนี้อาจจะ น่าค้นหาแบบละมุนกว่า
ๆใช่ อ่า
มีกาแฟอะไรของโน้ตเขาด้วย แต่ตัวเนี้ยจะไม่มีก็จะเน้นไปทางแบบดูยั่วหวานๆสดชื่นไปเลยอ่ะ
ยั่วๆอ๋อใช่อันนี้ก็จะเปรียบแบบเป็นสาวแซ่บอะสาวแซ่บอันนี้ก็จะเป็นสาวหวานหัดเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือ ใช่อันนี้จะดูลึกลับหน่อย อันนี้คือแรดแบบให้เห็นเลยว่าแรด
อ่า <laughs>
คือถ้าอยากได้ผู้ชายโต๊ะไหนก็คือ
ฟรุบเลย
ฉันไปฉันบุกแต่อันตัวนี้อาจจะแบบยืนเฉยๆ
ฟอดเดียว อ่า
แล้วรอคนเดินผ่าน แล้วก็หันคอเคล็ดลูกเล่น tricky หน่อย
ลูกเล่นลูกเล่นแล้วแต่บุคลิก อืม
เป็นยังไงบ้างมึนตอนนี้เชื่อว่าน้องสองมึน
โห
ไม่แปลกครับเวลาพี่ไปอยู่หน้าเคาน์เตอร์เป็นเหมือนกัน
ต้องแบบต้องดมกาแฟหรือต้องอะไรสักอย่างก่อน balance นิดนึง
มึน โมดมอะไรก็ไม่ช่วยทั้งดมทั้งกินไม่ไหว มันจะหนักมันจะหนักแล้วมันอันนี้ก็หอม อันนั้นก็หอมเออก็เลยจะเสริมทิปนิดนึงว่าอย่างตอนนี้ครับลักษณะที่เรากำลังดมมาอยู่มันคือเราดมเฉพาะ
ใช่ใช่
top note น้ำหอมเนี่ยมันจะมีการกระจายตัว
อืม
3 ระดับ top note middle note และ base note top note อาจจะอยู่กับเราประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อื ม ครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งเต็มที่ แล้วมันก็จะคลายกลายเป็น base กลาง แล้วก็จะเป็น
อืม
base note ที่จะเป็น skin scent ที่จะติดกับเราแบบโชยๆไปทั้งวัน
อ๋อ
ดังนั้นน่ะทิปในการที่คนจะไปเลือกน้ำหอมถ้าเป็นมือใหม่คือ ฉีดเลย
ฉีด
สมมุติเราดมจาก sample sheet อันไหนเข้าท่าฉีดเลยครับแล้วสองไปเดินืเล่น
อ ม
สักชั่วโมง แล้วค่อยตัดสินใจว่ากลิ่นนี้มันใช่ที่เรา
เพราะกลิ่นมันจะเปลี่ยนเหรอ
ถูกต้องครับกลิ่นมันจะเปลี่ยนไปตามระดับเวลาของมันเราก็ควรจะตัดสินใจจาก
อ๋อ อ๋อ
base note ที่มันจะอยู่กับเรานานที่สุด
อ๋อ
ว่าเราชอบจริงไหม
เป็นทริคทริคใหม่
ใช่ เพราะบางน้ำหอมครับฉีดแรกๆ โอ้ยกลิ่นพุ่งมากไม่ไหวแต่พอมัน
ใช่
dry down มันคลายตัวนิดนึงอ่ะโอ้โหมันดีมาก
อ่าเพราะว่าคนเวลาซื้อปุ๊บฉีดปุ๊บดมปุ๊บจะเลือกทันทีอ่า
แล้วตัดสินใจเลยใช่ มันจะแล้วบางคนอ่ะตัดสินใจปั๊บเอากลับไปใช้จริง ใช้ไม่กี่ครั้ง
อ่าใช่ใช่ใช่จริง
เพราะ แม่งไม่ชอบ base note ว่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะคราวนี้มาถึงช่วง
<laughs> อ่า
wrap up
โห
อะไรล่ะที่คุณชอบ
ยาก อืม
อะไรที่คุณชอบอันดับหนึ่งอะไรที่คุณชอบอันดับสอง
โหพี่ไป
มันยากไปไหมฮะ
ก็แอบยากนะแต่ว่า
เอาอย่างนี้ใน feel ว่ายังไม่ต้องนึกถึงสถานการณ์ที่เราใช้ก็ได้ครับแต่นึกถึงว่าถูกจริตกับเรา first impression ที่เราดมแล้วเรารู้สึกว่าถูกจริตกับเราที่สุดว่าเนี่ยต้องโดนตัวใดตัวหนึ่ง
อ่ะ ถูกจริต แต่ถ้าแวบแรกเลยอะชอบนี้
อะไร แบบแรก อ้าวเย็บแซงเกิล
อ่า ใช่ใช่รู้สึกว่ามันแบบ
อืม
เออ character อะ character
จริงเหรอ
<laughs> แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า
พลิกโผนะใจพี่นึกว่าน้องสองจะเป็นแบบคนที่ไม่ค่อยชอบน้ำหอมอะจะไม่ชอบน้ำหอมพุ่ง นึกออกไหมเพราะคนไม่ค่อยเคยใช้จะใช้น้ำหอมที่เข้าใจง่ายๆ
อ๋อ ง่ายๆอ๋อ
ไอ้ตัวนี้
ไม่คือจริงๆอะสองก็ชอบฉีดนะแต่ว่าด้วยความที่งานของเราอะ
ลึกลับ อืม
ถ่ายแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยเราเลยรู้สึกว่าเราไม่รู้จะฉีดชุดไหนแล้วเราก็จะชอบลืมฉีดอะไรอย่างเงี้ยเวลาออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยพอเปลี่ยนชุดบ่อยก็แบบโอ้โหเลือกฉีดไม่ถูกเลยทีนี้ว่าจะฉีดชุดไหนดีเพราะวันหนึ่ง10
อ่า เออเออใช่ใช่
ชุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้
วันหนึ่งเนี่ยอยากรู้อันนี้แทรกนิดนึงนอกเรื่องมากสุดที่เปลี่ยนชุดเนี่ยกี่รอบ
กี่รอบถ้าไม่รวมถ่ายแบบใช่ไหมคะ
ก็ถ่ายแบบนี่แหละถ่ายแบบแบบถ่ายกี่ชุด
ถ่าย เคย เคยพีคสุดให้พี่ไปเดาดีกว่าว่าเยอะสุดเนี่ยน้องสองจะทำได้สักกี่ตัว
เอาอย่างนี้ พี่เนี่ยเคยลองอยากจะเข้าใจความรู้สึกของพวกโมเดลนะแล้วพี่ลองเคยลองเปลี่ยนชุดสูทของพี่เนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วก็ถ่ายเนี่ย6
อ่าฮะ
ชุดคือ maximum แล้วคือพี่ทำมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
โอ้โห โอ้โห
พี่รู้สึกเหมือนพี่ใช้พลังงานอีก6 วันข้างหน้ามาใช้ในวันนี้แล้วเราไม่อยากแต่งตัวแล้วคือแบบไม่เอาแล้วอ่ะใช่
เหนื่อยแล้วใช่ไหมเพราะมันต้อง mix and match หลายๆตัว
แล้วผู้ชายมันมีอ่ะไม่กี่ชิ้นหรอกเต็มที่ก็3-4 ชิ้น
ใช่
อ่ะของผู้หญิงมันยังไงครับ
พี่ไปฟังนะคะน้องสอง
พี่ขอพี่เดาก่อนขอพี่เดาก่อน
ได้
20
20
นี่ตีสูงเลยนะ
ยังแบบยังไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะ
ยังห่างเลย เอ้ยไหนไหนมันกี่ชุดมันกี่ชุด
90ที่เปลี่ยนชุดไม่ถึง1 นาที
เฮ้ยเร็วมาก
90นี่คือ90ตัวใช่ไหมว่า90ตัวกับ3 ชั่วโมง90ตัวฟุบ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 เดียวใช่นี่คือเรื่องจริงแต่ว่ามันเป็นการถ่ายแบบเสื้อผ้าแบบที่เขาขายส่ง
อ้าวโอเคโอเค
มันจะแบบถ่ายเป็นจำนวนเยอะใช่ใช่ใช่จำนวนเยอะงงตัวเองมากเหมือนกันว่าทำไปได้ยังไงโอ้
เหมือนแบบแพลตินัมอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราพูดไปได้ตั้งแต่ณตอนเนี้ยจนถึง
ประมาณมาก ใช่
มีลูกมีเต้าก็เล่าให้ลูกฟังได้ว่าฉันเปลี่ยนมาแล้ว3
ใช่ ใช่
ชั่วโมง 90 ชุดอะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ใช่ถูก เรื่องนี้คืออวดได้จนลูกหลานเลยเรื่องเนี้ย
believe it or not นะครับ โอเคอ่ะ
นะ
มาสองชอบตัวนี้รู้สึกว่า first impression ดีที่สุดตัวนี้คือ
ใช่ชอบตัวนี้ ใช่
Yves Saint Black Opium รุ่น Floral Shock
ใช่
Floral Shock
ใช่
โอเคครับอันนี้คือชอบสุด
รู้สึกแบบชอบของ
ถัดมาล่ะครับที่สอง
ถัดมา ถัดมาของชอบ Tom Ford ของรู้สึกว่ามัน แบบใช่
Soline Tom Ford รู้สึกว่ามัน
รู้สึกว่ามันแบบ
เหมาะกับเรามันแพง
มันเออใช่ไม่พอวันไหนที่เราแบบเอ้ยมาทานข้าวที่โรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบฉีดๆให้แบบให้รู้สึกว่าสดชื่นอ่ะแบบใครอยู่ใกล้เราเราก็รู้สึกว่าเออน่าอยู่ใกล้น่าหอมน่าดมอะไรอย่างงี้
เออ โอเค อ่ะโอเคสองตัวนี้ไปแล้วครับอันดับหนึ่งอันดับสองอ่ะสามตัว
ใช่ โหอันนี้ให้คู่เลยได้ไหมเพราะมัน feel good ทั้งคู่เลยอ่ะ
อ้าวเหรอ feel good ทั้งคู่
ใช่เวลาแบบเราไปทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึก
มันดูเป็นน้ำหอมใช้ง่ายเป็นน้ำหอมใช้ง่ายคิดอะไรไม่ออกหยิบไปไหนก็สวยหยิบไปไหนก็เหมาะสม่ถูกกาลเทศะหมดโอเค
ใช่เป็นหอมใช้ง่ายแบบ everyday ใช ใช่ แล้วมันรู้สึกว่ามันผ่อนคลายเวลาฉีดแบบเวลาได้กลิ่นอ่ะมันผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่น้ำหอมบางครั้งอ่ะเราฉีดเพื่อตัวเองเหมือนกันนะ
ใช่ใช่จริง
บางทีเรานอนไม่พอเหนื่อยเหนื่อยฉีด refresh ตัวเองก็ใช้ในเวลา
ใช่ บางวันแบบทำงานเหนื่อยพี่ไป
อืม
หยิบเสื้อตัวเองมาดมอะเออแบบมันหอมมันสดชื่นอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> จริงๆแล้วฉีดตรงไหนแบบปกติเราก็จะฉีดแบบปืบๆสองข้างใช่ป่ะแบบว่าทำงานเสร็จมันเหนื่อยๆเอาลองดูทุกคนลองทำดูนะคะทุกคนลองทำดู
เออ เออ เออ
เออแบบอะไรที่มันเหนื่อยๆใช่หรือแบบเวลาสองขับรถสองก็จะมีผ้าห่มผืนเล็กๆไว้คลุมขาคลุมแขนเวลาโดนแดด
เป็น พี่ชอบดมชอบดม อืม เราก็ฉีดเหมือนกันฉีดผ้าห่มด้วย
ใช่พอมันติดมามันก็แบบมันได้กลิ่นแล้วมันสดชื่นอ่ะเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผ่อนคลายดี
อื มดี ขอถอนคำพูดตอนเปิดคลิปว่าน้องสองไม่ชอบน้ำหอม <laughs> ตัด
ตาดอก
ไม่ใช่ไม่จริง อย่างนี้แปลว่าชอบแล้วแหละแต่แค่เราอาจจะยังไม่มีโอกาสได้ลุยเข้าไปศึกษาจริงๆเออ
เออ ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ดีดีดีไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ป้ายยาให้ได้เรื่อยๆ
ได้เลยเออ
Woodset Sea Salt กับ English Pear Freesia ชอบทั้งคู่พอๆกันแล้วก็ตามมาด้วย
ใช่ ตีคู่มา
The Only One
ใช่
Two
ไม่ใช่ว่าน้องไม่หอมนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันยังแบบเหมือน character เราอ่ะมันยังไม่ใช่
มันยังไม่ไปถึง
อะไรอย่างเงี้ยใช่ยังไม่ถึง
โอเคไม่แปลกเลยน้ำหอมแม่งโคตรโคตร personal
ใช่
เออโคตรแบบใครชอบอะไรมันไม่ใช่เรื่องอื่นจริงแล้วก็การที่จะเจอน้ำหอมที่มันเหมาะกับเราแล้วเป็นเหมือนกลิ่นของเราได้แม่งโคตรแจ็คพอตเหมือนถูกหวย
แล้วแต่คนจริงๆใช่ คือบางทีมันไม่ใช่เหมือนเราเลือกน้ำหอมนะบางครั้งเหมือนน้ำหอมมันเลือกเราเหมือนกันเนอะแบบเวลาดมอ่ะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยแหละฉันหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางอันอ่ะ
คำพูดนี้ถูก ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องเห็นด้วย
หอมมากเลยนะแต่ว่าฉันว่าฉันยังไม่เหมาะกับมันวางดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคอ่ะแล้วถ้าไหนแต่ตัวนี้สองตัวนี้เข้ามาวินพร้อมกันเนี่ยถ้าให้เลือกหนึ่งตัว
ให้เลือกใช่ไหม
ที่เหมาะกับเรามากกว่า
สองชอบอันและอัน
Woodset
เอาคว้าใช่ไหม
ใช่ที่เป็น aquatic หน่อยใช่ไหม Woodset Sea Salt
ใช่ใช่ที่มันพอติด หน่อยใช่
คือชอบเพราะว่าแฟนใช้ด้วยได้แหละ
เอ้ย ว่าอย่าไปบอกเขาว่ามี
<laughs> เซอร์ไพรส์สุดๆก็คือ 90 ชุด 3 ชั่วโมง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหอมเลย
ไม่เกี่ยวกับน้ำหอมเลย
<laughs> เซอร์ไพรส์มาก แล้วก็แย่งสิ่งทุกอย่างไปหมดเลย หวังว่าเพื่อนๆจะยังไม่ลืมว่าเราคุยกันเรื่องน้ำหอมนะครับ
อ่าใช่
แล้วก็วันนี้ได้รู้ว่าน้องสองชอบน้ำหอมประมาณนี้สำหรับสายภาคทะเล
ครับผม
อ่ะมาถึงช่วงที่ต้องให้ของขวัญน้องสองแล้ว
เฮ้ย บ้าไปแล้ว
ถึงช่วงที่ต้องเปย์น้องสองหน่อย ขอขอบพระคุณที่มาร่วมครับ แล้วก็แกะได้เลยครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสรุปเปิดมาเป็น
น้องสองซีชนะ
เป็น
เป็นอะไรดี เป็นชุด 90 ชุด
อะไรดี <laughs> ใส่ไม่ไหวแล้ว
ถ้าชุด 90 ชุดใส่นี้กับบาร์บี้
โอ้โห อุ้ย ได้เลยเหรอ
Woodset and Sea Salt ไปทีฮะ
เดี๋ยวทะเลทริปหน้าเจอเลย
อยากให้ฉีดน้ำหอมไปทะเลทุกทริปอย่างน้อยอ่ะคือสองทำแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็นภาคทะเลด้วยใช่ป่ะ
ใช่
On the Sea เชื่อว่าคนที่ตามพี่อาจจะไม่ได้ดีลูกค้าสองนะครับแต่หมายถึงอาจจะเป็นแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะตามไปทีก็จะเป็นพวกชุดไปทะเลต่างๆ
ใช่ อ๋อโอ้ยไม่เป็นไรค่ะ ได้ได้ฝากด้วย
ก็แฟนซีมาก เหมาะถ้าจะไปฉีดแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรไป
ใช่หรือแบบวันพักผ่อนวันสบายฉีดได้ทุกวันหอม
ทุกวัน
ทุกวัน
พี่ฉีดก่อนนอน
ใช่จริงเหรอ
ลองดูนะครับวันนี้กลับไปแล้วฉีดข้างๆหมอนอย่าไปฉีดหมอนเลยมันรุนแรงอาจจะฉีดข้างๆหมอนแล้วก็นอนพี่ว่ามันทำให้พี่นอนสบาย
อ่ะฮะเอารุนแรง มันแบบ
เออมัน chill ใช่คือบางคนก็จะใช้ไอ้
มันหลับสบายอ่ะอ่า
pillow spray ก็จะเป็นกลิ่นหอมเหมือนกัน แต่ว่าพี่ว่าตัวเนี้ยคือความ Jo Malone อ่ะ ingredient เขามัน natural ไง
อืม
ด้วยความ natural มันจะหอมง่ายอ่ะไม่ต้องรอเวลา dry down เพื่อหอมหอมเลยอ่ะ
อื
พี่ก็เลยจะชอบฉีดก่อนนอน
ม อ่าขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณน้องสองเช่นกันที่อุตส่าห์ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับขอบคุณทั้งสองมากเลยครับ
ได้เลย ได้เลย
แล้วก็ถ้ามีอะไรถามพี่ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
วันนี้ก็แชร์กันประมาณนี้สำหรับคนที่เป็นภาคทะเลแล้วก็อยากจะใช้น้ำหอมไปภาคทะเล ขอบคุณครับน้องสอง
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันจ้ะ